ทุกวันนี้ครับการขนส่งนั้นนะมีให้เราให้ให้เราเลือกในการใช้บริการที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางรถบรรทุก การขนส่งนะฮะทางเรือทางน้ำทางบกทางอากาศต่างๆนะพวกนี้หรือว่าการขนส่งทางเนาะเรื่องของมอเตอร์ไซค์เนาะเช่นเรื่องของการสั่งอาหารนะฮะเช่นพวก Grab Food LINE MAN ต่างๆนะพวกนี้เพราะนั้นทุกวันนี้ครับเรื่องของกิจกรรมในการขนส่งนั้นสำคัญมากๆ สวัสดีครับผม TF โบ และเรามาพบกับโลจิสติกกันนะครับ ครับผมการขนส่งนะครับการขนส่งนะฮะก็คือการเคลื่อนย้ายคนสัตว์ สิ่งของจากสถานที่หนึ่งไปยังอีกสถานที่หนึ่งนะครับผมแต่ในการขนส่งของโลจิสติกนั้นนะครับเขาจะคำนึงถึงเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้านะครับแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายในการลดต้นทุนให้ต่ำที่สุดแล้วก็เรื่องของระยะเวลาในการขนส่งนะครับทำยังไงให้การขนส่งนั้นประหยัดเวลามากที่สุดการขนส่งนะครับก็มีทั้งหมดห้าประเภทนะครับห้าประเภทนะฮะประเภทที่หนึ่งครับเรื่องของการขนส่งทางอากาศก็คือการขนส่งทางเครื่องบินนั่นเองซึ่งการขนส่งทางอากาศนะครับเป็นการขนส่งที่มีเรียกว่าอัตราในการขนส่งนั้นราคาสูงหรือว่าหรือว่าราคาแพงนั่นเองนะครับการขนส่งทางอากาศเนี่ยครับจะเป็นการขนส่งเช่นสินค้าที่เป็นสินค้าที่ที่มีที่มีมูลค่านั่นเองฮะสูงมากๆเช่นอัญมณีหรือว่าสินค้าที่มันเน่าเสียง่ายนั่นเองนะครับประเภทที่สองครับการขนส่งนะฮะทางน้ำหรือว่าการขนส่งทางเรือการขนส่งทางนี้นะครับเป็นการขนส่งระหว่างประเทศที่มีต้นทุนที่ต่ำที่สุดแล้วก็ขนส่งได้ครั้งละมากๆแต่นะครับข้อเสียของการขนส่งทางน้ำก็คือการขนส่งนั้นใช้เวลานาน นั่นเองใช้เวลานานเป็นเดือนสองเดือนนั่นเองบางทีนะครับต่อมาครับการขนส่งประเภทที่สามครับก็คือการขนส่งนะทางบกก็คือการขนส่งทางรถบรรทุกนะฮะทางรถมอเตอร์ไซค์นะฮะทางรถกระบะต่างๆแนวนี้การขนส่งทางบกนะครับเป็นการขนส่งที่นิยมใช้มากที่สุดเพราะการขนส่งภายในประเทศนั้นใช้บางที่ครับในการขนส่งสินค้าไม่ต้องอะไรมากครับเราเรานึกถึงเรื่องของ Flash Express เรื่องของ Kerry เรื่องของ เจ เอ็น ที ต่างๆนะพวกนี้เรื่องของการขนส่งส่งสินค้าตามบ้านอย่างเงี้ยถ้าเราใช้รถบรรทุกอาจจะเข้าไม่ถึงบ้านบ้านของผู้คนนั่นเองก็เลยต้องใช้มอเตอร์ไซค์เข้ามาช่วยในการขนส่งเพื่อกระจายสินค้าให้ให้ทั่วถึงกับผู้บริโภคต่อมาครับเรื่องของการขนส่งประเภทที่สี่ก็คือการขนส่งนะฮะทางรางก็คือการขนส่งทางรถไฟครับถ้ามองในเรื่องของมุมมองในการขนส่งในในประเทศนะครับการขนส่งทางรางเป็นการขนส่งที่ราคาถูกที่สุดแล้วก็ขนส่งได้ครั้งละมากๆที่สุดนั่นเองนะฮะเพราะการขนส่งทางรางนั้นก็คือมันเป็นเนาะรถไฟเนาะเป็นกระบวนนะฮะเพราะนั้นเราส่งสินค้านะฮะเราเราเหมาโบกี้ก็ได้เหมากระบวนเลยก็ได้แล้วแต่เรานั่นเองนะฮะสามารถส่งสินค้าได้เยอะแล้วก็ฮะต้นทุนถูกต่อมาครับการขนส่งประเภทที่ห้าก็คือการขนส่งทางท่อการขนส่งประเภทนี้นะครับเป็นการขนส่งทางท่อก็คือเป็นการขนส่งเกี่ยวกับสารเคมีเกี่ยวกับน้ำมันนะครับบางคนจะไม่ค่อยเข้าใจครับเพราะว่าการขนส่งทางท่อเนี่ยก็คือมันจะมีเฉพาะนะฮะของของสินค้าชนิดนั้นนั่นเองนะครับหรือไม่งั้นครับเรามอง feel คล้ายๆว่า ในปั๊มน้ำมันหนึ่งหนึ่งปั๊มอย่างเงี้ยครับเขาจะมีการส่งนะฮะจากท่อเราเติมน้ำมันจากตรงนี้คือมีรถมีรถที่ขนส่งบรรทุกน้ำมันมาใส่ปุ๊บก็จะมีการเคลื่อนย้ายจากใต้ดินนะครับขึ้นมาสู่ตรงปั๊มที่เราเติมนั่นเองหรือว่าตรงหัวจ่ายที่ที่เราเติมน้ำมันนั่นเองนี่ครับคล้ายๆว่าเป็นการขนส่งทางท่อเหมือนกันพวกสารเคมีก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ในประเภทอะไรต่างๆนานาแบบนั้นนั่นเองนะครับผมขอบคุณมากครับ แล้วพบกันในครั้งต่อไปนะครับผม